FC ค่ะวันนี้เจออนก็ ถือโอกาสนะคะ วันนี้เจออนก็ออกมาปิ้งนานนะคะเจออนก็ถือโอกาสวันนี้เจออนจะโทรหาพี่ฝนนะคะ ว่าพี่ฝนวันนี้พี่ฝนโทรมาหาเจออนแล้วนะคะว่าอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ทำแล้วนะคะ เลยวันนี้เจออนก็จะถือโอกาสจะโทรหาพี่ฝนค่ะ ว่าเป็นยังไงมายังไงกันบ้างนะคะ ว่ามีเลขอะไรมาให้ FC เจออนกันบ้างนะคะ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็ช่วยเจ๊ออนหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เจ๊ออนนะคะเจ๊ออนจะเดินสายยูทูบเบอร์ไม่ได้ถ้าไม่มี FC คอยสนับสนุนเจ๊ออนนะคะเจ๊ออนก็ฝากช่องด้วย ช่องเจ๊ออนพารวยนะคะอย่างไงก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เจ๊ออนด้วยนะคะเจ๊ออนก็ยังเป็นช่องเล็กๆนะคะ ที่คนดูก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะเจ๊ออนจะเดินสายนี้ไม่ได้ถ้าไม่มี FC คอยสนับสนุนเจ๊ออนนะคะ ฝากด้วยช่องเจ๊ออนมาเลย ช่องเจ๊ออนพารวยค่ะ ไปรับฟังรับชม พี่ฝนวัดไอ้ไข่กันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้ข่าวว่า FC ไปกันเยอะแล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ฝนได้ข่าวได้กลับเจ้าออนได้ข่าวว่าพี่ฝนกลับมาจากลพบุรีแล้วเนาะ
มาที่วัดไป8 วันแล้วค่ะ
อ๋อมาที่วัด8 วันแล้วเนาะพี่ฝนเนาะอ๋อก็ถือว่า พี่ FC ขาพี่ฝนก็ถือว่ามาเข้าพรรษาที่วัดแล้วนะคะ FC คนไหนที่อยากจะไปหาพี่ฝนหรือไปหาน้องไข่นุ้ยก็ไปหาที่วัดได้เลยนะคะพี่ฝนค่ะได้ข่าวว่าพระอาจารย์ทำอ่างน้ำมนต์แล้วเหรอคะ
ทำแล้วค่ะทำเมื่อวานนี้ถึงเลยค่ะ
โอ้ค่ะ FC รอคอยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ FC งวดนี้เป็นไงบ้างคะพี่ฝนอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์
อ่างน้ำมนต์งวดนี้ของพระอาจารย์ก็มี048
0 048นะคะ ค่ะ
ค่ะ 70482
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ฝนเอาใหม่0 4
70
7 0
482
70482อ๋ออันนี้ให้เรียงมาเรียงกันอย่างนี้เลยเนาะค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะพี่ฝน แล้วก็เลขคำนวณหรือเลข ในของพระอาจารย์มีไงบ้าง
เลขสูตรพระคำนวณไอ้สูตรพระอาจารย์คำนวณก็ ศูนย์ยังอยู่นะพระอาจารย์ระแวงศูนย์อยู่ว่าศูนย์น่าจะมาอยู่มี0มี6มี7
ค่ะ เลขพระอาจารย์ก็ยังมี
เลขวิ่ง
เล
เลขวิ่ง
ขวิ่งพระอาจารย์ก็ยังมี0
มี6มี7
มี6มี7นะคะ FC ผ่านมาเลขอ่างน้ำมนต์นี่เป็นไงบ้างคะพี่ฝน FC
เลขอ่างน้ำมนต์ก็เข้ากันอยู่ค่ะ ก็เข้า1 1กัน เพราะว่าบางคนเขาก็ตี7เป็น1บางคนก็ เห็นว่าเป็น7ก็ไปซื้อ71กัน
อ๋อค่ะบางคน
ตาไม่เหมือนกันอ่ะคนเราตาไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะบุญวาสนาคนมันไม่เหมือนกันดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ FC แล้ว FC ของพี่ในตลาดเมืองทองอุดรเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ถูกกันหลายอยู่อ่ะถูกกันเยอะอยู่หลักแสนก็มีเห็นพระอาจารย์ท่านเกริ่นไว้
อืม ค่ะอ๋อแต่เลขพระอาจารย์นี่ เดี๋ยว FC ขามันจะมีสูตรของใกล้วันสุดท้ายเนาะพี่ฝนเนาะใกล้วันสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าออนจะลงให้ไวที่สุดนะคะจะมีเลข
ใช่
เข้ามาเพิ่มเดี๋ยวเจ้าออนจะลงให้นะคะยังไงงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะแต่มันจะเป็นโค้งสุดท้ายแต่งวดนี้เดี๋ยวเจ้าออนจะลงให้ไวๆที่สุดเลยแต่มันก็จะมา ช้าเหมือนกันเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ค่ะจะช่วงสายๆของวันหวยออก
มันจะมาช่วงสายๆ FC ก็ลองติดตามนะคะเดี๋ยวเจ้าออนก็จะลงให้อีกรอบหนึ่งนะคะของวัดพี่ฝนหรือวัดไอ้ไข่นะคะ แล้วเป็นไงบ้างพี่ฝนสบายดี
สบายดีค่ะตัวปวดปวดทั้งวัน
<laughs> แล้วเลขลาวเป็นไงบ้างคะเลขพี่น้องของเราแตกตอนได้ข่าวว่าแตกทุกวัน
เรา ก็ แตกทุกวันนะเมื่อวานนี้แตกฮานอย3ตัวตรงเลขปิงปองไข่นุ้ยแล้วก็มาแตกเลขทูปที่หวยลาว116
อืมค่ะ ค่ะอ๋อก็แตกเลขลาวเลขฮานอยตลอดแล้วพี่ฝนเนาะ โอ้พี่ฝนเลขงวดนี้เลขพระอาจารย์เลขวิ่งของพระอาจารย์เนี่ยไปชนกับเลขอ่างน้ำมนต์เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มี7มี0เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
FC ค่ะ FC อย่าเผลอนะคะอันนี้ก็ วัดไอ้ไข่นะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่า เป็นยังไงนะคะอันนี้เราพูดกันเลยว่าไม่ได้จกตาอะไรเลยนะคะ FC ก็ถ้า FC วัดไอ้ไข่จะรู้ดีเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะของแท้ไม่ต้องพูดกันเยอะค่ะของแบบนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้เจ๊ออนก็ต้องขอบคุณพี่ฝนมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างเสียงอ่อนๆ
เสียงไม่ค่อยมี
<laughs> ค่ะค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ฝนขอบคุณค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเจอกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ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  FC ค่ะ FC ก็ได้ยินนะครับกับเจ้าออนนะคะว่าเจ๊ฝนนะคะให้มาแล้วนะคะได้เลขวิ่งพระอาจารย์นะคะก็อย่าลืมนะคะก็067นะคะเลขอ่างน้ำมนต์นะคะเลขอ่างน้ำมนต์ก็นี้ก็มี70482นะคะ70482 FC ต้องเอาไปหมุนเองนะคะเจ๊ฝนก็เรียงตัวเลขมาให้เฉยๆนะคะ FC ก็ลองเอา5ตัวตัวนี้ตัวเลข5ตัวตัวนี้ไปจับคู่เอาเองนะคะไปจับคู่เอาเองบุญวาสนาใครบุญวาสนามันนะคะ FC คนเราดวงไม่เหมือนกันโชคไม่เหมือนกันนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะ FC ขาคนเรา คนเราวาสนาบุญกรรมทำมาไม่เหมือนกันค่ะยังไงถ้า FC ชอบ FC ก็จัดถ้าไม่ชอบเจ๊ออนก็ต้องขอโทษแล้วเจ๊ออนก็ ผ่านไปนะคะเจ๊ออนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะ FC ค่ะสุดท้ายนี้เจ๊ออนก็มีธูปค่ะวัดไอ้ไข่ค่ะ1ชุด199 บาท1ชุด199 บาทคนไหนสนใจหรืออยากจะบูชาธูปไอ้ไข่นะคะบันดาลทรัพย์บันดาลโชคบันดาลลาภนะคะก็เอาไปจุดที่บ้านหรือบูชาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะคะหรือขอปู่ไข่หรือไอ้ไข่ ก็ได้นะคะของแบบนี้ของตาไม่เห็นของตาไม่เห็นนี่เจ๊ออนเชื่อนะคะคนเจ๊ออนก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูถ้ายังไงก็ติดต่อเจ๊ออนมาได้เลย1ชุด199 บาทเจ๊ออนจะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเจ๊ออนก็หวังว่า FC ของเจ๊ออนจะปังๆทุกคนแล้วก็โชคดีทุกคนอย่าลืมนะคะ FC ขาเลขวิ่งพระอาจารย์067นะคะแล้วก็มาตรงกับ เลขอ่างน้ำมนต์พอดีก็มี70482นะคะ70482นะคะ FC แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะ FC แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะสุดท้ายนี้จริงๆแล้วเจ๊ออนก็หวังว่าFC เจ๊ออนจะปังๆทุกคนแล้วก็โชคดีทุกคนนะคะขอให้เฮงๆปังๆทุกคนขอให้ FC เจ๊ออนที่รักทุกคนปังๆ นะคะ โชคดีค่ะ FC ก็อย่าลืมนะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะจอนก็หวังว่า FC จองปังทุกคนโชคดีทุกคน